สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟนะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็น deck สุดท้ายของบล็อกนี้แหละที่ทำของบล็อก X2 BT1 ผม และต่อไปน่าจะเป็นแวนการ์ดเลย เพราะว่าสายอื่นที่เหลืออยู่ ผมคิดว่าจะรอX2 SP ออกแล้วค่อย จัดทีเดียว มันจะครบกว่าทั้ง SP 1 ทั้ง SS 0 01-1-2 มังกรสุริยันดราก้อนสวายดราก้อนอายผมคิดว่ารอจัดทีเดียวตอนนั้นมันจะ ของมันจะครบและเล่นง่ายกว่า แล้วอันนี้ก็เช่นอย่างที่บอกครับ <laughs> ดราก้อนอีกแล้ว แต่ว่าเป็น Darkness Dragon ที่เล่นเหมือนกับ Dragon World โอเคครับ มาเป็นสาย อะไรนะ อัศวินแดนชำระ เป็นอัศวินแดนชำระกำเนิดใหม่ เราก็มาดูกันเลยครับ ตอนซื้อผมก็ลืมไป ทงไว้นี่แล้วกันนะครับ ผมก็ลืมไปผมใช้ออคัสซอสเป็น buddy ผมลืมไปว่าไม่ต้องใช้ออคัสซอสบัดดี้ก็ได้ใช้ตัวเก่าอะไรว่ายังไงเรายืน2ตัวอยู่แล้ว เราเอาตัวไหนขึ้นก็ได้ แต่ว่า อยากได้คนนี้เป็น buddy ก็ต้องซื้อ5กล่อง ไม่ก็ต้องรอฟอยแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่ จะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าไม่ทำก็ต้องซื้อ5กล่องแน่นอน ถ้าจะได้วันนี้เป็นฟอยนะครับ4ใบแน่นอนครับใน deck ออคัสซอสดราก้อน คอคอส เจ็บเลือด2แล้วก็เอา drop เข้า soul ใบหนึ่ง ต้องเอา drop เข้า soul ใบหนึ่งแล้วให้เจ็บเลือด2ถ้าจะเรียงตามที่ถูกต้อง skill ครับ หากมังกรเกาะเหล็กที่ถูกเรากินนั่นแหละ ถูก skill ลง drop เราสามารถเอามันเข้า soul ใบนี้ได้ แล้วก็ เหมือนกับเดมิออสซอสครับ กินเพื่อนหนึ่งใบลุก แต่ว่ากินอันนี้ก็จะได้เข้า soul ด้วย ก็จะดีขึ้น เพราะมันมี move มี soul guard เพราะฉะนั้นเราเวลาเราโดนตีเราก็เอามัน move มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็ ตัว sup มันก็จะมีเพิ่ม power penetrate counter attack มันจะทำให้เก่งขึ้น เก่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ดู ดุดันโหดร้ายขึ้น ถึงไม่ได้เสีย call cost ใส่4ครับ แล้วก็เดมิออสตัว CP 003 01 02 03นั่นแหละ กล่อง 03 มั้งรู้สึกถ้าจะไม่ผิด มันดีใส่4เพราะว่ามันดีตรงที่ว่ามันลงฟรีไม่มี call cost แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครับ เลือกได้3อย่าง จะกินเพื่อนแล้วลุก หรือกินเพื่อนแล้วจั่ว หรือกินเพื่อนแล้วลดความเสียหาย3หน่วยก็ได้ ใส่4ครับ เก่ง เพราะว่าเก่งตรงไหน เพราะเก่งตรงที่มันไม่เสียค่าลง แล้วเสร็จแล้วฉุกเฉินก็กินตัวมันเองได้ก็ได้จั่ว1ใบ หรือจะลดพลังจบหรือลด3หน่วยก็ได้ เก่งอยู่ครับ คนนี้ครับแนะนำว่าให้หามาติดไว้ครับ มาจากกล่องเดียวกันครับ ดากอนดักเนสดากอนเยน100ดักดากอน100เยนนะฮะCP 03 อัศวินชำระเดมิออสซอส early ครับ ไซส์1 5,000 2,000 1,000 ครับ call จากมือได้ call ได้แต่เมื่อเรามีอัศวินชำระในสนาม แล้วก็เคาน์เตอร์ครับ สามารถ call จากมือลงมาได้1ครั้ง turn ละครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเรายืนเป็นคนนี้อยู่ แล้วเราตะกินหมดแล้วอ่ะ เราตัวนี้อยู่บนมือแล้วก็ call ลงมาตี5,000ตัวนี้นอนอยู่ก็เชือดทิ้ง ยัด soul ไปก็ได้ เพราะมันเป็นมังกรเกาะเหล็ก แล้วก็ลุกตีอีกรอบหนึ่งขากลับก็ ขาป้องกันก็ move มาตรงกลาง เราก็จะได้เล่นง่ายๆครับ มันเป็น deck rush deck เร็วจบได้จบเลย turn OTK ได้ OTK เลยดีกว่าครับ อัศวินกำเนิดใหม่ Holy Grave Dragon ครับ เป็นไซส์1ครับ 3,000 2 คี 1,000 ไม่สามารถ call ช่องกลางได้ เมื่อมีการ์ดถูกทำลาย เมื่อการ์ดถูกทำลายสำเร็จได้จั่วหนึ่ง ถ้าอยู่ใน soul มังกรเกาะเหล็กได้ counter attack ใส่4เลย เพราะเพื่อเอามา counter attack ยืนกลางยิงเอาเพื่อ ชกมาชกกลับ ของใหม่เหมือนกันครับอัศวินชำระกำเนิดใหม่ Silver Staff Dragon พองเงิน ไซส์1 5,000 1,000 1 คิ เมื่อการถูกทำลายสำเร็จได้เลือด1ครับ อยู่ใน soul ได้ penetrate ก็เอามาซับกับ ออคัสซอสนั่นแหละ อัศวินชำระกำเนิดใหม่คอสโบดากอน ไซส์0 2,000 1 1 คิ 1,000 เมื่อถูกทำลายได้ gauge อยู่ใน soul ได้ 2,000 ตุด 2,000 ก็เอามาซับแต่ว่าใส่2ใบ เรียงมาเลย4ใบ3ใบ2ใบ เพราะว่าผมคิดว่ามันอยู่ใน soul 2,000 มันก็โอเค แต่ว่า เรามีไซส์0ที่อ๋อเราไม่ใส่ไซส์0นี่ถ้าคุณอยากไซส์0เพิ่มก็โอเคนะแต่ผมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เพราะมันตีไม่ได้แรงมาก ตีแค่ 2,000 1 คีเอง คนนี้ครับ มาจาก XBT 2ต้องไปค้นพอสมควร อัศวินชำระเนโคโบนดากอน เมื่อมันถูกกินครับไซส์1 4,000 1,000 2 คีเอ้ย4,000 2,000 1 คี เมื่อมันโดดถูกกินครับ ไม่ใช่ ใช่ หาอัศวินชำระในช่อง drop 1ใบที่มีไซส์1หรือต่ำกว่า call ลงสนามครับ กินแบบมีประโยชน์กินแล้วไปหาคนอื่นมาลงตายแทน มาได้อีกรอบหนึ่ง เพราะลงมาในสภาพยืน อัศวินชำระลิงเบลดากอน 03 ครับ BT 03 แทบจะถ้าจะเล่นคือแทบจะภาค X เข้ามาแทบจะโดนทุกกล่องเลยแหละ ก็จะจัดได้ตั้งแต่ 02 03 SS S อะไร S1 S2 อะไรเนี่ยที่เป็นทัตสึคุ แล้วก็ CP แล้วก็มากล่องนี้ รู้สึกว่าจะไม่โดนแค่ 04 มั้ง ที่เหลือน่าจะมีซับที่ตัวใช้หมดเลย Cash Cost ครับ เอาบน top deck ยัด soul จ่าย1 gauge เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายครับ ลุกตัวมัน เมื่อการ์ดบนสนามโอเคเมื่อการ์ดบนสนามถูกทำลายตัวอื่นก็ได้ ลุกตัวนี้ครับใช้ได้ turn ละครั้ง ถ้ามันถูกกินและ soulguard ไปก็ลุกมันอีกรอบหนึ่งเหมือนกันตี 6,000 เลยนะ เป็น combo สมัยก่อนก็คือ เอาคนนี้ตายแล้วเอาคนนี้จาก drop มาลง มันก็จะตีได้รัวๆครับ OTK ได้ก็ OTK เลย อันนี้เป็นสล็อตฟรีจริงๆ คุณจะไปใส่ไอ้นี่3หรือไอ้นี่3ก็ได้ ไอ้นี่ไม่ต้องใส่อะไรจริงๆ แต่ผมติดไว้เพราะผมใส่ดาบน้อย ก็เท่ากับเป็นดาบอีกใบหนึ่ง เมื่อมันถูกกินครับ หา item หนึ่งใบขึ้นมือสับกอง ถ้าเราไม่ใส่ item อยู่ สามารถใส่ item นั้นได้โดยจ่าย call cost เอ้ยโดยจ่าย equip cost ก็เหมือนกับเรามีดาบ6และ6ใบใน deck ซึ่งจริงๆ เรามีแค่4ใบเท่านั้น ใส่แค่ดาบแห่ง แม่ทัพอัศวินแห่งแดนชำระเดมิออสซอสจ่าย1 gauge ครับ เมื่อมีการ์ดที่ถูกกินครับ ติดเชื่อเมื่อ monster ที่มี อัศวินชื่ออัศวินในฐานะถูกกินจั่วหนึ่ง แล้วก็บนสนามละหนึ่งใบได้รับ3,000ได้จั่วดีตรงที่ได้จั่วเนี่ยครับ เวทมนต์ครับ งานเลี้ยงแห่งเหล่าใบลายครับ BT1 เลย แต่ว่าใบนี้จริงๆ ถ้าไม่มีก็ไปถ้าอยากใส่ม้า Chaos ก็ใส่ได้ใส่3แต่ว่าผมเอาไปใส่ Chaos แล้วผมขี้เกียจรื้อเข้ารื้อออก เพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ใบนี้ skill มันคล้ายๆกัน ไล่ครับเลือกความสามารถได้หนึ่งอย่าง top อันแรกครับ ดู top deck 3ใบ เอาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลง drop skill ด้วยกับม้า อีก skill หนึ่งนำ top เอา drop เข้า soul ในสภาพคว่ำก็ตามตัวมันเลยฮะอี ที่มันเล่นไอ อะไรนะ เจ้าหนูอิบุกิก็เอามา ambush ไอ้นี่ก็หาขึ้นมือ <laughs> ตามตัวมันนะ เศษ3ใบครับ อ่ะ จงทำลายร่างนั้นเพื่อกายแห่งข้า เวทเซตครับ เมื่อมีอัศวินชำระถูกกิน ได้1 gauge แล้วก็ถ้าเลือดเราเป็น0ครับ นำการ์ดนี้ลง drop แล้วก็ดู top deck ครับ ถ้าเป็นเวทมนต์ได้2ได้เลือด2คือได้เลือดเพิ่มมา2สามารถเซตได้1ใบครับ เก่ง ถูกแผดเผาด้วยเพลิงนรกเช่นกันครับ ถ้าเราเจ็บเลือดใน turn คู่แข่งครับ ไล่ได้จั่วหนึ่งนะถ้ามีอัศวินชำระในสนามได้จั่วอีกใบหนึ่งครับ ต้องเป็น monster นะ ติดดาบเนียนไม่ได้นะครับ อัศวินแห่งแดนชำระจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ จ่าย1 gauge ยิงเลือดตัวเอง1ครับ แล้วก็จ่ายเลือด1นำ monster ที่ติดชื่ออัศวินแดนชำระจาก drop zone ครับ2ใบขึ้นมือ เก่งมากเลย มันเป็นแบบ deck วนของหาของมาตีมาช่วยขึ้นมือได้รัวๆเลย โล่มังกรดำ4ครับ ไข่โล่ครับ โล่มังกรฟ้า3มันก็ไม่ใช่โล่มังกรฟ้าหรอกแต่ skill เดียวกัน ไม้ตายผมใส่ไว้3ใบ จริงๆใบนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็นอันอื่นก็ได้ แต่ผมอยากใส่ให้มันติดชื่อเฉยๆ อยากใส่เฉยๆ แล้วก็ใส่ Genocide Punisher ไล่การ์ดได้เมื่อเราไม่มี monster ช่องกลางครับ เราและคู่ต่อสู้ไม่มี monster ช่องกลาง จ่าย2 gauge ครับ เลือกความสามารถหนึ่งอย่าง ยิง3เลือด หรือ เคาน์เตอร์ครับ counter final ครับ ถ้าเขาไล่ final phase มา ยิง3จ่าย3 gauge และสามารถยิงเลือดคู่แข่งสวนไปตามจำนวนอัศวินการ์ดที่มีคำว่าอัศวินในช่อง drop เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมอนอ่ะมันเป็นอัศวินแดนชำระเกือบทั้งหมดอยู่แล้วแหละ แล้วก็อาวุธก็ติดอัศวินแดนชำระ มันจะไม่ติดก็แค่ไอ้พวกเวทมนต์เนี่ยที่มันจะไม่ติดอ๋อเวทมนต์ก็มีติดบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้ติดทุกใบ แต่มอนน่ะมันติดทุกใบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไม้ตายเก่า ตรงที่ตาย3 gauge แล้วสมมติเราคู่ต่อสู้ยิงมาเรามี5เลือดอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้มี5เลือด แล้วก็เคาน์เตอร์ไปได้เลย ยิง5ถ้าในกองใน drop เรามี5เราก็ยิงเลือดสวนเข้าไป5เขาก็ตายก่อนครับเพราะเคาน์เตอร์มันเกิดก่อน แล้วก็ Impact Mon ครับจ่าย2 gauge นำอัศวินชำระไซส์2หรือสูงกว่าขึ้นมือ เมื่อการนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่งในสนามสำเร็จลุกมัน แล้วก็เคาน์เตอร์เทนเทอร์เราเท่านั้นครับ กินเพื่อนหนึ่งใบแล้วก็ลุกมันเหมือนเดิม เป็นไซส์2ไอเกตนิดหน่อยครับไอเดมิออสกับไอออคัสซอสเนี่ย ผมไปดูในวิกิมาเขาบอกว่ามันเป็นตัวเดียวกัน เกตเล็กเกตน้อยมันเป็น เพราะมันไม่ได้ชื่อนี้มันเป็นชื่อดาบนะอันนี้มันก็ไม่เหมือนใช่ไหมมันต้องดูตัวนี้ ดู SD ก็ได้ดู SD ในภาค X2 KK เขาลงไปละ มัน SD มันแค่มันตัวเดียวกันแต่มันเปลี่ยนชุดเกราะเนี่ย close up มันเป็นหมามีเขาเหมือนกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นไอออคัสซอสเป็นชื่อดาบที่มันถืออยู่เนี่ย แล้วก็อีเดมิออสมันก็เป็นชื่อดาบที่คาสคุที่มันถือเหมือนกัน แล้วก็คาสคุเอามาใช้ อันเป็นดาบตอนที่มันเป็นคนดีอยู่ แล้วมันมีคนแล้วเขาก็มีดาบบัดดี้ไฟมันเคยออกดากอนเวิลด์ดาบเดมิออสซอสมาด้วยเอ้ยออคัสซอสมาด้วยดากอนเวิลด์แต่ skill มันไม่เก่ง คนก็เลยไม่พูดถึงกันมั้ง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ โอเคครับ คลิปสั้นๆ ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่า combo มันก็ไม่มีอะไร combo มันก็แค่กินลุก กินลุก แล้วก็กินเพื่อนลุกแค่นี้เอง เล่นง่ายครับ มันเป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นง่าย เก็บ เอาจริงๆมันเก็บน้อย มันเก็บเหมือนเยอะนะแต่มันเก็บแค่บล็อกละใบสองใบบล็อกละใบสองใบ ถ้ามันหาได้ง่าย ถ้าคุณสามารถหาได้อะมันก็ไม่ยาก ถ้าคุณค่อยๆเก็บไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันก็มีอยู่แล้ว พูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามันก็ออกมาตามกล่องแล้วเนอะ เพราะว่าเราไม่ต้องส่งเราไม่ต้องสุ่มซอง แล้วก็มาบูมที่ตัวนี้มันทำให้เกมรับของ เดมิออสเก่งขึ้นเพราะมัน move ได้ แล้วมันมี soul แล้วมีเคาน์เตอร์อย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งเก่ง โอเคครับ อันนี้ไม่น่าต้องมี combo สอนมั้ง เพราะว่า combo มันก็ไม่น่ามีอะไรเยอะเนอะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ต่อไปน่าจะเป็น แวนการ์ดน่าจะทำเริ่มที่ Mega เพราะว่าผม สนใจ Mega ทั้งนั้นที่ชอบเล่นเกรดเนแต่ว่าน่าจะทำ Mega ก่อน Mega skill ค่อนข้างดี แล้วก็หรือไม่ก็ลิงโจ๊กเกอร์ เพราะว่าน่าจะจัดเซตเร็ว เพราะว่าผมก็เล่นทั้งสองอันนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ